แล้วนีญ่าก็แค่คิดในหัวเลยนะคะว่านีญ่าอยากเล่นอะไรก็ได้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพญานาคใช่ค่ะ
พญานาคเหรอ
แล้วหลังจากนั้นก็พี่เอสผู้จัดก็ติดต่อนีญ่ามาบอกว่านีญ่ามีภาพยนตร์นะ ซึ่งจะเล่าถึงตำนานของพญานาคด้วย แล้วเราเองก็ตกใจ
หนูขนลุกไหมหนูขนลุกไหม
ขนลุกมากค่ะ คือมันไวมากๆในช่วงเวลาแบบสั้นมากๆด้วยก็เลยรู้สึกศักดิ์สิทธิ์จริง
อืม
ๆ เลยที่นี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้ว
เออเดี๋ยวนะพี่ขอปิดไฟก่อน
ก็คือนีญ่าถ่ายซีนดำน้ำค่ะซีนนั้นก็คือซีนที่ตาจอมน้ำพุ่งออกมา
อืม
ซึ่งมันจะประหลาดมากค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้เกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
แล้วก็น้ำก็คือตกมาจากเพดานแล้วเราก็เหมือนคล้ายๆน้ำท่วมอยู่ในห้องหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีองค์พญานาคหนึ่งโผล่มา
อืม อืม
แล้วคือ behind the scene ของซีนนั้นนะคะ
อืม
เราก็ถ่ายใต้น้ำแบบปกตินี่แหละ แต่ว่า
อืม
คือเหมือนพอกลับมาดู footage แล้วค่ะ
อืม
เรา เหมือนผู้กำกับเห็นว่ามีวัตถุบางอย่างผ่านกล้องไป
อืม
แล้วมันเป็นการเคลื่อนไหวแบบ
นั่นไง
ไม่ปกติค่ะ แล้วไม่ใช่สิ่งของแน่นอน
ผมเริ่มจากไม่ค่อยเชื่อเลยครับ จะ
อืม
ติดลบเลยก็ได้ครับรู้สึกว่าแบบไปทำทำไมไหว้อะไรรู้สึกไร้
อืม
อืม
โทษนะครับไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ไปไหว้อะไรมันอยู่ที่เราทำมากกว่ามันจะไปไหว้ขอพรมันก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อย่างนั้นมีจุดหักมุม
จน จนมันเกิดขึ้นกับตัวเองใช่จนเกิดขึ้นกับตัวเองประมาณว่าก็ไปไหว้ตามที่เขาให้ไปครับ
นะ
แบบผู้จัดการพาไปแม่พาไปแล้วก็ไปไปก็ไป
อืม
จนมันไปแบบบ่อยครั้งแล้วแบบอะไรไปแล้วจนแบบ วันนั้นอุตริพูดเลยท้าเล่นๆเลย
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าถ้ามีจริงแล้วอยากให้ผมเชื่อก็
อืม
ผมขอไปก็ถ้าได้ก็ผมเลยเชื่อก็ถ้าได้ก็ผมเลยเชื่อ
อื
ผมขอเวอร์มาก
ม
แล้วมันดันได้
อืม หนูขอว่าอะไร
ผมพูดไปโพ่งๆเลย ผมอยากเล่นละครสัก3เรื่องปีเนี่ย เท่ากับปีนั้นผม3เรื่องไป cast 3เรื่องได้ทุกเรื่องเลย
เฮ้ย
ถามถึงเรื่องความ ใช้คำว่าแปลกใจแล้วกันแล้วก็เป็นความโชคดีของผมครั้งหนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นการบวงสรวงแล้วขึ้นบ้านใหม่แล้วก็บวงสรวงพญานาคด้วย
อืม อืม
ตอนนั้นก็เราก็ร่วมในพิธีด้วยการถือร่มให้พราหมณ์ที่มาทำพิธีนั้นผ่านไปจากวันนั้นบวงสรวงก็2-3
อืม
วันขึ้นบ้านใหม่นะครับ
อืม
ก็มาเลือกซื้อลอตเตอรี่แต่ในใจอะเหรอ
นั่นไงแล้วมันสายมูสายหวย
แต่วันนั้นอ่ะเราแค่รู้สึกว่าไหนวะเขาบอกว่าพญานาคจะถูกหวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็แบบลองอธิษฐานในใจว่า
อืม
ผมกำลังอยากขอเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพญานาคจนไปเจอเลข183เลขท้าย2ตัวเนี่ยครับแล้วผมก็
นั่นไง
กดซื้อไปเลย14ใบ แบบเยอะมากผมก็รู้สึกว่าโหแพงมากนะ1,000
โอ้โห
กว่าบาทเลยอะ
จริง
งวดที่ออกอะครับเป็นงวด83ที่เปิดดูในแอปโอ้
14ใบ
ใช่ได้ตั้ง
เลยพี่เจมส์น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองมากๆ
อืม
คือเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ เป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งของนีญ่าเลย
อืม อืม
แล้วถ้าซีนแรกเลยหนูเกรงหนูพูดบทออกมาไม่ออก แล้วก็
อืม
คือมันต้องมีมุมกล้อง แล้วก็เรื่องของบทเรื่องของอารมณ์
อืม
คือทุกอย่างมันต้อง ทำให้ดีเจมเองก็บอกว่าเหมือนไม่เป็นไรนะพี่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เข้าวงการใหม่ๆเลยไม่ต้องเครียดแบบว่าจะถ่ายกี่เทคก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
เราไปด้วยกัน